และก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ผมขอย้ำความสำคัญของ audience ทุกคนในสตูดิโอ ว่า 10,000 point ในมือคุณนั้นสำคัญและมีความหมาย เพราะมันชี้เป็นชี้ตายและกำหนดทิศทางของการแข่งขันในซีซั่นนี้ และตอนนี้โชว์แรกจาก C2 พร้อมแล้วครับ เราจะมาดูการตัดสินใจของ PD ว่า MIC Selection จะตกเป็นของใครระหว่าง MPL กับ Your World นั่นแปลว่าถ้าคุณเห็นหน้าใคร อีกคนตายทันที
แต่
ไม่อยากทำแบบนี้จริง
<laughs> ไม่อยากทำอย่างนี้จริงครับ แล้วคนที่พี่กับท็อปจะเลือกขึ้นเวที กับพวกพี่ นั่นก็คือ
และแน่นอนโชว์แรกพร้อมแล้วครับจาก C2
ผมเหนื่อยวะพี่
เหนื่อยเหมือนกันว่ะ
เราเดินทางกันมาไกลแค่ไหนแล้ววะพี่
ไม่รู้เลยว่ะ แต่เนี่ย เอานี่ไปก่อนไป
Yeah.
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่าแม้ว่าต้องเดินทางไกลอีกเท่าไรแต่ฝันที่วาดเอาไว้คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้งวัน บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อยไม่เคยลังเลหรืออายยังไง I know it's okay to cry ตั้งใจให้เพลงมันที่ระบายออกไปพอไหม I'm gonna be alright
Let's go จะจ่ายหนักเพื่อความหวังทั้งหมดที่แบกไว้หลังไหลเสียงในหัวมันแหกปากบอกให้เลิกฝันและขำใส่กับบางเรื่องที่ผิดหวังก็ไม่ได้หวั่นจะหวังใหม่ฉันแค่อยากพักจิบไว้ในวันที่โลกหันหลังใส่ ชีวิตมันพล็อตหนังตอนที่เราหัวเราะกันถูกล้อมด่าเต้นร้องลำเวลาที่ท้อมาไม่อาจจะร้องดังแต่พร้อมล้าข้างในมันช็อกพังและแทบจะน็อกคาเพราะวอดก้าช็อตนั้นครอบงำ
That's right.
เวลาที่ทดท้อกูรู้มีบทต่อเกมยังไม่จบหรอกกับงานยอมอดนอนเพ่งจดจ่ออารมณ์กับจนตรอกในวันที่หม่นหมองก็พร้อมชนให้ช้ำระบมต่อยังมีเพื่อนโอบกอดและตบปลอบเช็ดเลือดที่หยด
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่า ไม่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกเท่าไรแต่ฝันที่วาดเอาไว้คงจริงในไม่ช้านาฬิกายังรันอยู่ทั้งวัน
รันอยู่ทั้ง
บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง
ตัวเองไม่มีทาง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำไม่ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
Yeah กูรักในเสียงดนตรีกูเลยต้องเรียนจาก basic และทุกวันกูเป็นคนดีทุกอย่าง
Play
ต้องการแม่และน้องต้อง pay อีกกูบอกทุกคนในวอร์มไลท์
เงินจากเพลงดิกูอยู่กับปัจจุบัน I have it one time และต้องทำให้ดีทุกวันไม่ว่าจะวันไหน
ทุกเวลากูยังคง run ให้เกินที่ฝันไว้บอกสาวๆพี่อยู่ลำพังทำให้
กูเลือกจะขายวิญญาณให้กับวงการเพลงแรปสะพายไป MCM ขึ้นโชว์พร้อมความฝันเต็ม backpack เพลงทุกเพลงจากเรื่องจริงกูไม่เคยเขียน no cap ก็ปล่อยแบงค์พันของกูให้พูดกูไม่ต้องโชว์หรอกปืนแก๊ปใช่กูไม่คิดจะเข้านอนแม้มีแม่ยังเฝ้ารอ ก็ปล่อยผู้คนให้ด่าทั้งที่รู้จักผ่านหน้าจอแม้แบงค์พันเป็นกองกองมีค่ากว่าสร้อยทองแม้10 ปีที่กูยังเดินเหยียด trap star จากเมืองคอน You know it boy
ที่น่าวังเวงฉันจมและเริ่มต่อว่าตัวเอง ฉันคงต้อง get some rest tomorrow is a new day ไม่ว่าโลกข้างนอกจะเลวร้ายยังไงแค่ยังต้องบรรเลง Let the song wash away all the pain of yesterday
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่า ไม่ว่าจะต้องเดินทางไป
ช่วยเท่าไร
แต่ฝันที่วาดเอาไว้
คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
วันตัวเองไม่มีทางหันหลัง
ตัวเองไม่มีทางหันหลัง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉัน
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่า ไม่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกเท่าไรแต่ไม่ว่าไว้คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง
ตัวเองไม่มีทางหันหลัง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉัน
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
เอ้ย เอ้ย จะบอกว่า เมื่อไหร่ที่รู้สึกแย่กับตัวเองอ่ะ อย่าได้อายที่จะเข้าไปบอกใครสักคนว่าคุณไปเจออะไรมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองด้วยขอบคุณครับ
อันนั้น feel ดีนะผมชอบแบบผมชอบวายอย่างนั้นอยู่แล้วมันแบบมีแบบไฟปลอมแล้วก็เหมือนแบบ camping กันอะไรเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจปิดแอร์ในสตูหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเห็นก่อกองไฟบนเวทีแล้วมันละอุขึ้นอุณหภูมิมันสูงโอ้โหได้ feel มากได้ mood มากแล้วก็รู้สึกว่าเปิดมันก็เท่แล้วปิ้งย่างกันอยู่
และตอนนี้นะครับ สำหรับ audience ทุกคนในสตูดิโอผมจะเปิดโอกาสให้คุณตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้าย ว่าคุณจะมอบ 10,000 point ให้กับพวกเขาหรือไม่ใน 5 วินาทีสุดท้ายจับเวลา และจะมีแค่ C2 เท่านั้นที่จะได้เห็นคะแนนของตัวเองครับ และนี่คือคะแนนทั้งหมดของพวกคุณ ที่ยังจะเป็นความลับที่ C2 จะรู้เฉพาะทีมตัวเองเท่านั้น เอาละครับ การแข่งขันจะต้องดำเนินต่อไปและขอให้พวกคุณโชคดีขอเสียงให้กับ C2
แล้วคนที่พี่กับท็อปจะเลือกขึ้นเวที กับพวกพี่ นั่นก็คือ ให้น้องเวิร์คครับ
ดีดีดี ทำเต็มที่ทำเต็มที่ได้ โอเคพี่
นะพี่ขอโทษจริงๆนะ
อะไร โอเคพี่โอเค ดีดีเต็มที่สู้
คิดว่าจะมีน้ำตาเนี่ย
อ๋อ
Oh my god
แย่
คือเราแบบอยู่ด้วยกันเยอะเกินไป <laughs> เราอยู่ด้วยกันเยอะเกินไป
ฉันก็อยากจะน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่าแม้ว่า